สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับ ลุงเสกก็ได้สั่งซื้อไมค์อัดเสียง USB นะครับ Cursor เนาะเดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเอาไปต่อเข้ากับคอมนะครับไปเราก็มาเสียบนะครับ พอดีเปิดคอมนะครับ เปิดคอมช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวตั้งไมค์นะครับ ก็แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราจะ test เสียงไมค์นะให้ออกเจ้า PC ตัวนี้นะให้เสียงเรานี่ออกตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ช่อง USB นะครับ มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะแต่ว่าของใครเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เรากดตรงนี้นะครับ กดไอ้ปุ่มเนี้ยนะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะนี่เป็นสีเขียวแล้วก็เร่งเสียงไปนะครับ ไปปุ๊บนี่ผมจะ test นะครับโลโลเสียงไม่ออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงที่คอมให้เสียงไมค์เนี่ยออกที่เสียงตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนครับผมขอแป๊บหนึ่งนะนี่เสียงหอนเลิกได้ยินไหมครับอันนี้ลดอันนี้เราลดเสียงแล้วนะ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้ยินนะครับ อันนี้เราหมุนนะครับ อันนี้คือการทดสอบเสียงไมค์เราเวลาเราซื้อไมค์ตัวนี้มานะครับ อยากให้เสียงเราออกที่คอมนะครับโลไม่ได้ยินนะ อันนี้เราก็เร่งเสียงเข้าไปนะครับ นี่ฮัลโหลโหล test 1 2 3ฮัลโหลสวัสดีครับลุงเสกนะครับนะครับเนี่ยเราทดสอบเสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์นะครับโลโลนะครับนี่คือการทดสอบนะครับ ก็คือเราเวลาเราซื้อมานะครับ เราทดสอบเสียงไมค์ก่อนนะครับทีนี้เราก็จะเอาไป stream เข้ากับโปรแกรม OBS ก็คือโปรแกรมไลฟ์สดเนาะนะครับปิดเสียงไมค์ก่อนนะครับ <coughs> ก็คือเราต้อง test ตัวนี้ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเนาะก็คือเสียบปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับลองเอาไปใช้งานดูเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาสอนเปิดวิธีเปิดเสียงเราให้ออกที่ตัว PC นะคลิปนี้ผมยังไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เซตระบบอะไรนะครับ พอดีคอมเพิ่งเปิดด้วยเนาะขอเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ